สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาจดสรุปกันใน iPad ค่ะ ต้องบอกเลยว่าการจดสรุปคือจะต้องปังมากๆแน่ๆ ก็ไปดูกันเลยค่ะ
เปิดมานะคะเราก็ต้องมาสร้างสมุดก่อนเนาะ ก็หน้าแรกเนี่ยเราก็จะมาทำหัวข้อกันนะคะ โดยหัวข้อใหญ่เนี่ยเราก็จะให้น้องเด่นนิดนึงเนาะ จะได้รู้ว่าเรากำลังจดสรุปเรื่องอะไรอยู่ ก็เราก็จะเขียนให้น้องเป็นกลวงๆแบบนี้ค่ะข้างในเสร็จแล้วเนาะเราก็จะใช้ปากกาสีดำนะคะ ระบายเข้าไปข้างในให้ดำเลยเนาะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นสีดำสนิทนะคะจากนั้นก็จะเอาไฮไลท์สีส้มนะคะ มาขีดทำเป็นเงาของตัวหนังสือนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาเขียนเนื้อหากันค่ะ โดยเรานะคะใช้ปากกาสีดำเขียนเนาะขนาด 0.5 ค่ะ ทุกคนก็ปรับแต่งขนาดได้ตามที่ถนัดเลยเนาะ ตรงนี้เนี่ยเราจะทำเป็นกรอบข้อความค่ะ โดยใช้ไฮไลท์สีเหลืองเนาะวาดลงไปแล้วก็ใช้ปากกาดำเนี่ยตัดเส้นทับอีกทีนะคะ โดยไม่ต้องให้มันแบบทับกันพอดีนะ อันนี้เนี่ยเป็นหัวข้อย่อยเราก็จะเขียนให้ตัวมันใหญ่กว่าเนื้อหาปกติเฉยๆนะคะส่วนตรงนี้เนาะเราก็จะทำให้มันเป็นเหมือนหัวข้อใหญ่อันแรกเลยนะคะ แต่ว่าตัวหนังสือจะย่อลงมาให้มันเล็กลงนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาไฮไลท์สีส้มนี่แหละค่ะ มาถมข้างในอีกทีแล้วเราก็จะใช้ปากกาดำนะคะ ในการทำเงาของตัวหนังสือค่ะ ก็ขีดไปตามเงาได้เลยอันนี้นะคะเราก็จะเสิร์ชใน Google เนาะ แล้วก็ลากรูปเนี่ยเข้ามาใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็เขียนเนื้อหาต่างๆเพิ่มเติมเข้าไปนะคะอันนี้เราก็จะทำเป็นเหมือน masking tape อะค่ะ ที่เอาไว้ติดรูปภาพต่างๆ มาถึงขั้นตอนการตกแต่งนะคะ เราจะตัดน้องสนุปปี้เนาะ เอามาครอบ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบหนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เอาไว้ติดเนาะ แล้วก็ดอกไม้แห้งต่างๆ ก็นำมาครอบแล้วก็มาวางจัดตกแต่งได้เลยนะคะของตกแต่งเนี่ยทุกคนหาได้จาก Pinterest เลยนะคะ แล้วก็หน้าที่2 อันนี้เราอยากลองตกแต่งอีกแบบเฉยๆนะคะ ก็จะใช้ ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยหัวข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนแค่สติกเกอร์พวกนี้เนาะ เราก็จะใช้ไฮไลท์นะคะในการขีดคั่นสายตาเนาะ มันจะได้ไม่ดูโล่งหรือว่าตัวหนังสือชิดกันเกินไปนะคะ เราก็มาถึงขั้นตอนการตกแต่งนะคะ ก็จะตัดน้องหมีที่กำลังทำไข่ดาวอยู่เนี่ยมา ตกแต่งแล้วก็เพิ่ม ให้มันเข้ากับธีม แล้วก็จะใส่เป็น พวกผลไม้ขนมปังนมเอยตะกร้าปิกนิกอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราเห็นว่า มันโล่งๆ เราก็เลยใส่กรอบข้อความเล็กๆนะคะ ทุกคนจะใส่ข้อความให้กำลังใจตัวเองก็ได้เนาะ ในหน้านี้นะคะ ช่วงนี้เราอินมากกับการที่แบบ ตัดตัวหนังสืออะมาใส่อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนคือตัวหนังสือภาษาไทยหายากมาก เพราะฉะนั้นแล้วใครมีแหล่งหาแนะนำก็แนะนำเรามา ไฮไลท์สีส้มเหมือนเดิมเลยในการเขียนทับนะคะ แล้วก็ปากกาเนี่ยมาขีดเส้นทับๆอย่างนี้เนาะ มาตัดขอบอีกทีอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็จะ search รูปภาพเลยนะคะ ลากรูปภาพที่เกี่ยวข้องเนาะ มาใส่ อันนี้เราคิดไว้ว่าเราจะทำเป็นแบบขวาซ้ายขวานะคะ คือสลับตำแหน่งรูปภาพกับตัวหนังสืออะไรอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็จะมาตกแต่งกันกรอบข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะใช้ไฮไลท์นะคะมา ทำเป็นกรอบข้อความขนาดใหญ่ แต่ว่าไม่ต้องถมสีให้มันแบบ เรียบเนียนอะไรอย่างเงี้ย เราชอบความให้เป็นระเบียบเท่าไหร่ ก็จะมาเขียนเนื้อหาใส่กัน เสร็จแล้วอันนี้เราก็จะเป็นคล้ายๆกับที่แล้วเลยนะคะ เป็นพวกกระดาษอะไรอย่างเงี้ยมาใส่ขอบเนาะ แล้วก็ตัดสติกเกอร์ อันนี้เป็นสติกเกอร์น้องหมีฮาโลวีนนะคะ เอามาติดให้มันเข้ากับธีมเนาะ พวกต้นไม้ใบหญ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ crop มาได้เลย ก็สำหรับสติกเกอร์บางอันมันไม่ได้เป็น PNG มาอยู่แล้ว ทุกคนก็ไปใช้แอปที่ทำเป็น PNG ได้นะคะ อันนี้ก็จะเขียนข้อความเหมือนกัน เพราะเรารู้สึกว่ามันโล่งไปตรงนี้ก็เลยอาจจะเขียนกรอบข้อความตกแต่งนะคะ สรุปออกมาก็จะได้ประมาณนี้เนาะสำหรับการตกแต่งของเราในวันนี้
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนชอบกันไหมเอ่ย วันนี้ก็เป็นเหมือนกันมาแชร์สไตล์การจดสรุปของเราเองนะคะ ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้กับสไตล์ของตัวเองได้เลยเนาะ แล้วก็วันนี้สรุปที่เราจดอะค่ะ มีวันนี้ก็คือมีมาให้ทุกคนโหลดกันด้วยนะคะ ก็มีอยู่หลายแบบเลยก็ไปดูกันได้ มันก็จะคล้ายๆกันแหละว่าก็มีการเพิ่มการตกแต่งไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ บ๊ายบายค่ะ